ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันนี้คือสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูกิจกรรมวันที่ หก ที่มีการอัปเดตมานะครับว่ามีอะไรบ้างสายเติมเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรกิจกรรมเติมเงินสะสมมาด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยกิจกรรมน้องหกปีกซิลเลนเสียนะครับไปที่ด้านล่างขวามือครับอัญเชิญแล้วก็ไปที่ตู้กันเชิญจำกัดเวลาทูตสวรรค์จุตินะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถใช้เพชรตัวของในเกมเนี่ยในการซื้อได้ สามสิบ ลูกเนาะ ของเนี่ยจะใช้ประมาณ สี่พันแปดร้อย เพชรใช่ไหมซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอตัวคริสตัลตัวเนี้ยสามารถดองเอาไว้เปิดตัวละครพิเศษระดับสีส้มตัวอื่นๆได้ สีแดงได้ สีทองได้ด้วย มันใช้คริสตัลเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นใครสายดองเนี่ยกั้นใจไว้หน่อย รอเปิดตัวเก่งๆในอนาคต อย่างเช่นอีกประมาณ สอง เดือนก็อาปู่กระบี่เฉินซินอย่างเงี้ยร่างแขนขาดก็ได้ หรือใครจะแบบ หนักกว่านั้นเลยอีกประมาณ สี่ เดือนก็ไปรออ่าถังอู่ถงอะไรอย่างเงี้ยตัวที่ค่อนข้างเก่งเป็นตัวสีแดงอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่ค่อนข้างคุ้มสำหรับผมเลยคือป้ายศึกจำกัดเวลาคือ Battle Pass สามร้อย บาท เก้าสิบแปด เพชรเนี่ยจะได้ตัวของน้องหกปีกมาเลยหนึ่งตัวและได้ใบกาชาวิญญาณยุทธเนี่ยอีกประมาณ แปดสิบ ใบ พร้อมกับใบกาชาพิเศษอีก สี่สิบ ใบ เอาตรงๆอันนี้คุ้มสุดแล้ว แล้วก็พวกแพ็กเกจตรงนี้ครับที่มันเป็นหกเพชรอย่างเงี้ยสิบแปดเพชรอย่างเงี้ยเอาตรงๆนะซื้อดองไว้ก็ได้นะเพราะว่าเราแบบถ้าใครเป็นสายดองอ่ะผมมองว่าหนึ่ง สอง สาม ผมจะดองไว้ประมาณนี้อ่าผมจะซื้อของไว้ดองเลยแล้วก็อันเนี้ยผมมองว่ามันไม่คุ้มและมันแพงไปเพราะฉะนั้นซื้อแค่ตัวเนี้ยผมว่าสำหรับผมโอเคแล้วนะครับก็คือดองไว้อันเนี้ยจะเป็นกิจกรรมที่มันต้องเติมเงินอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปดูกิจกรรมของแจกครับหกปีกอยู่ด้านซ้ายบนครับ นี่คอนแชร์นะตรงนี้จะมีกิจกรรมเนื้อเรื่องทางเลือกทูตสวรรค์ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งวันแรกเนี่ยเขาจะให้เราดูเนื้อเรื่องตอนเด็กของน้องหกปีกจะแจกเศษมาประมาณยี่สิบเศษใช่ไหมวันที่สองเนี่ยจะปลดล็อกอีกสองด่านจะได้สี่สิบเศษแล้วก็วันที่สามเนี่ยจะปลดล็อกอีกสองด่านจะกลายเป็นหกสิบเศษเพราะฉะนั้นเราจะเก็บเศษได้หนึ่งตัวภายในสามวันแล้วก็วันสุดท้ายวันที่สี่เนี่ยก็จะแจกมาเพิ่มอีกเนาะอันนี้วันที่ห้านะอีกสี่วันปลดล็อกเพราะฉะนั้นเราจะมีตัวละครฟรีหนึ่งตัวถ้าเติมก็จะได้อีกหนึ่งตัวใช่ไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกกิจกรรมที่มันเป็นท้าทายเซียเต้าหลิวนะครับซึ่งจะมีของรางวัลได้ด้วยปัจจุบันผมอันดับสิบเจ็ดใช่ไหมผมจะได้ของรางวัลประมาณนี้ใบกาชาวิญญาณยุสามสิบใบอ่าได้แต้มสังฆราชมาด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาตีตรงนี้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ตัวของกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีร้านค้าทูตสวรรค์ตรงนี้ให้เราเอาแต้มเนี่ยมาแลกของจากตรงนี้เลยซึ่งแต้มตัวนี้หาได้จากการทำ quest รายวันตรงนี้ครับ อ่า login อ่าส่งแชทโลกเนาะท้าทายมิติเวลาก็คือตีเซียนเต้าหลิวนั่นแหละนะครับแล้วก็ทำตามเนี้ยเราจะได้วันละหนึ่งร้อยแล้วก็จะมี quest รายสัปดาห์ด้วยนั่นเองนะฮะก็สามารถทำได้หรือไม่ก็ถ้าใครรวยหน่อยนะครับก็ไปเติมเงินนะมันจะมีพวกแพ็กเกจให้เราซื้ออยู่เหมือนกันซึ่งแต้มเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มนะมันจะเป็นตัวของอ่านี่ครับนี่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเพชรเนี่ยจะได้ สี่พัน อ่าเพราะฉะนั้นก็ประมาณหกร้อยบาทจะได้ตัวของไอเทม อ่าตัว มือใช่ไหมที่มันเป็นกระดูกวิญญาณหมื่นปีอ่ะของเขาอ่ะหนึ่งชิ้นนะครับหรือไม่ก็ไปแลกตัวของวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมสำหรับหกปีกใช่ไหมแล้วคราวนี้มันจะมีกิจกรรมเติมเงินครับไปที่ด้านบนขวา แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกกิจกรรมที่มัน รีแบบปกติอยู่แล้ว โอเคขออภัยครับอากาศเปลี่ยนแปลงอ่ะอันนี้ธรรมดาเนาะมันจะมีมาเป็นตรงนี้ครับของขวัญเทพสมุทรล็อตใหม่เว้ย ของขวัญเทพสมุทรล็อตใหม่เนี่ยตอนนี้คือได้ของเยอะเหมือนกันนะอันนี้เราจะเสียเงินประมาณหกเพชรใช่ไหม สิบสองเพชร แล้วก็สามสิบเพชรนะครับ อืม ถือว่าได้ของดีแต่ส่วนตัวผมคิดว่าสิบสองเพชรก็โอเคแล้ว เอาตรงๆหกเพชรก็พอนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ถ้าใครไม่ต้องการที่จะได้คริสตัลตัวเนี้ยแล้วรอเก็บจากกิจกรรมอื่นๆน่ะปล่อยผ่านก็ได้นะเออ สิบสองเพชรมันสามสิบเพชรอ่ะผมว่าเอาแค่หกเพชรพอก็ได้สำหรับผมนะ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นสุดหรูเนาะก็จะเป็นหกสิบแปดเพชร อ่ะเก้าสิบแปดเพชร แล้วก็จะมีสามร้อยซึ่งมันจะเป็นกาชาวิญญาณยุทธเลย ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยผมเก็บแบบของสายฟรีอ่ะผมก็มีแล้วประมาณเอ้ยไม่ใช่สายฟรีสิ ผมเติมไปประมาณ หกพัน บาทแล้วผมก็เก็บจาก Battle Pass เก็บจากกิจกรรมต่างๆเนี่ย ไอ ดี ผมมีประมาณสองร้อยชิ้นนะ แล้วผมกะว่าเผลอๆรอบนี้ผมยังไม่ได้เปิดด้วยเดี๋ยวรอไปเปิดทีเดียวตอนที่มันได้ครบแบบ เอ่ออาจจะมีปอไซซีแล้วก็หกปีกเข้ามาเพราะว่าถ้ามันเปิดการันตีแล้วอ่ะมันจะได้หลุดเลทแค่สองตัวนี้อะไรประมาณนี้อาจจะแบบแค่นี้พอแล้วอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ผมมองว่าก็ยังแพงไปสำหรับผมนะในมุมมองผมเนาะอันนี้อาจจะเติมแค่แบบหกเพชรพอนะ หกเพชรเพราะว่ามันได้พลังงานด้วยครับ อ่ะสิบสองเนี่ยผมปล่อยผ่านแล้วกันแล้วก็อันนี้คืนกำไรเนี่ยอันนี้ต้องเติมทุกวันอยู่แล้วเราเติมไปแล้ว แล้วก็โปรรายวันตัวเนี้ยสามสิบห้าบาทนะครับอย่าลืมมาเปลี่ยนเศษนะเอาเป็นเศษของหกปีกนะครับเราจะได้เศษหกปีกเนี่ยทุกวันวันละเจ็ดเศษใช่ไหมแล้วก็ได้ของทรัพยากรอันนี้ต้องเติมนะครับแล้วก็จะมีการเติมสะสมโอเคอันนี้อันเก่าเนาะเดี๋ยวเก้าชั่วโมงก็จะออกละแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเป็น login เป็นกิจกรรมใหม่ระยะเวลาประมาณสิบสองวันใช่ไหมอันนี้ login ในช่วงกิจกรรม แล้วก็จะมีตรงนี้ที่เป็น เอ่ออ่าเติมเพชรครับอ่ะอันนี้คือเติมเงินสะสมที่มันเป็นเติมเพชรละ อ่าเติมเพชรเท่าไหร่ความคืบหน้าสูงสุดประมาณ ห้าพัน เพชร ห้าพัน เพชรนะเอ่อหกร้อยสี่สิบเก้าเพชรเนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถ้าเติมกับ Game Station จะเหลือ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหม ห้าพัน เพชรเนี่ยโอ้โห เอ่อ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท มันจะได้ประมาณ หกพันสี่ร้อย เพชรอ่ะ อันนี้น่าจะประมาณ หมื่นแปด หมื่นเจ็ดพัน อ่ะ ถ้าจะเอาหมดนะ มันจะได้กระดูกระดับมิติเวลาคือของตัวละครพิเศษ อ่า อันนี้มิติเวลาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ของต่างๆนานาเนี่ยเยอะนะครับ วิญญาณยุทธ อ่า อันนี้กระดูกมิติเวลา เอ้ย เยอะอยู่นะ อันนี้คือเติมเงินสะสมนะครับ ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้บัตรรายเดือน อ่า อันนี้เติมเงินสะสม รายสัปดาห์ โอเค อันนี้น่าจะมีอัปเดตใหม่ตรงนี้แหละเข้ามานะครับ แล้วก็พวกโบนัส โบนัส มันจะมีอันเพิ่มมาไหม อ่ะ อันนี้กิจกรรมเปิดกาชาวิญญาณยุทธเนาะ ปัจจุบันเหลือประมาณ เจ็ด วันนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้มันอยู่ สิบ วันใช่ไหม ใครที่ใบกาชาครบ แปดร้อย ใบเนี่ย ก็เปิดก็ได้ แต่ว่าถ้ายังไม่ครบเนี่ย ผมมองว่า เอ่อ มองข้ามไปก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างแบบคุ้มตอนที่เราได้ตาสังฆราช เอาไว้แลกกระดูกวิญญาณระดับพิเศษ จะดีกว่า ถ้าใครถึง เจ็ดร้อย เนี่ย บอกเลยว่าเศร้านะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันได้ของเทพด้วย อ่ะ อันนี้ล็อกอินหรูหรา อ่ะ หลักๆกิจกรรมน่าจะมีประมาณนี้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมจะซื้อตัวนี้เลยนะ เดี๋ยวซื้อโชว์เลย อันเนี้ย เก้าสิบแปด เพชรเนี่ย ผมจะไม่เปิดกาชาน้องหกปีกเลยนะ เนี่ยผมซื้อไปแล้วเนาะ แล้วผมก็จะซื้อตัวนี้อีก สี่พันแปดร้อย อันนี้อีกหนึ่ง อันนี้อีกหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งนะครับ และนอกนั้นผมไม่ซื้อนะ ผมไม่ซื้อผมปล่อยผ่าน เพราะว่าถ้าเราระยะเวลากิจกรรมมันอยู่ประมาณ เจ็ด วัน อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เลื่อนขั้น หนึ่ง ดาว สาม ดาว หนึ่ง ดาวแดง เอ่อ สาม ดาวแดง ห้า ดาวแดง สอง ดาวเพชร ห้า ดาวเพชร ซึ่งเอาตรงๆ ถ้าจะคุ้มค่าเลยเนี่ย อัพให้ถึง หนึ่ง ดาวแดงก็จะดีได้วิญญาณยุทธมาเล่นฟรีๆใช่ไหม แต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมไม่เปิดกาชาเลย ผมจะดองไว้เพราะว่าเราได้มา หนึ่ง ตัวฟรี Battle Pass อีก หนึ่ง ตัวเป็น สอง ดาวใช่ไหม ในระยะเวลาเนี่ยกว่ากิจกรรมมันจะหมด เจ็ด วันเนี่ย ผมน่าจะได้ประมาณ สาม ดาว อ่า เพราะว่า เอ่อ เก็บของทุกวันใช่ไหม ปัจจุบันผมมีประมาณ หกสิบเอ็ด ใบ แล้วถ้าเราได้จากพวกล็อกอินเนี่ย ที่มันเป็นตัวของกิจกรรมตรงเนี้ย นี่ มาอีกเนี่ย วันที่ สามสิบ อย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะได้ของเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อมาตอนเนี้ย รอบหนึ่ง หกสิบ ใช่ไหม ห้าสิบ ไป อ่ะ กว่าจะไปถึงตัวของปู่กระบี่ก็อีกประมาณ สี่ ตู้ใช่ไหม สี่ ตู้รวมๆกันเนี่ย ผมจะมีใบกาชาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ใบ ซึ่งการที่จะทำ หก ปีกตัน ห้า ดาวเพชรเนี่ย ใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ใบ อันนี้คือดวงดีแล้วนะ แสดงว่าถ้าเรามี สองร้อยห้าสิบ เนี่ย เราอาจจะได้อยู่ๆประมาณดาวแดง อ่ะ ประมาณนี้ อาจจะ สอง ดาวแดง สาม ดาวแดง อ่ะ แล้วแต่โชคนะครับ เนาะ แล้วก็ถ้าเราเติมเพิ่มหน่อยก็อาจจะได้ประมาณ ห้า ดาวแดงเล่นได้ เพราะฉะนั้นถ้าใคร คิดจะเปิดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการการันตีเนี่ยมันการันตี เอส เอส อาร์ ไม่ได้การันตี หก ปีกนะครับ หก ปีกโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาอยู่กับพวกนี้ เพราะฉะนั้นใครเปิดไปแล้วอาจจะดวงซวยได้ เพราะมีหลายๆคนรีวิวว่าเปิดไป หนึ่งร้อย ครั้งหลุดเลทเลยทั้งหมด เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับดวงนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในคลิปวิดีโอนี้จะมีประมาณนี้เนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ